มาพี่น้อง นี่ ในถุงก็ได้หลายเติบมันยังน้ำยายก่อนก็มีได้นี่ นี่ของพ่อใหญ่ก้อนของยายก่อนก็มี นี่มาพ่อหวาน โบ้ยเบิงเบิงเบิง งามคักอีหลอก พูน โบ้ย พ่อแกงแล้ว
แกงสีหาหลอมก็อิ่มกัน
แมน
ไปหาต่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีช่วงสี่หาโมงสี่หาที่ไปหาเที่ยงเลยจ้ะพี่น้อง
แมน
ว่าจะทำธุระจ้ะ ก็เลยว่าสิไปหาเห็ดกับบ่ได้ไปดอกพี่น้องเพราะว่ามันสวยเดี๋ยว
เอามือไม่เนาะ
สิ เอามือไม้พี่น้องเพราะว่า มันสวยเลยที่เราสิขี่รถหอดก็ใกล้เติบเนาะ
แมนธุระเร่งด่วนแน่มื้อนี้
เออจากหน้าจะรวยไปอันหามันสังความกับใกล้เติบพี่น้องก็เลยพากันส่วนกันมาหาอีหลอกเนาะ
แมน
ให้หลอกไปแกงพี่น้อง
มาหอดก็พอแล้ว
พอแล้วพี่น้อง
ฝนตกถือเพิ่นเริ่มยาวเลย
อืมงามเนาะ
โอ้ย
ผลถึงเรื่องงามให้ได้พี่น้องลำมุกดีได้บัง
พูด ตามหมกลำงามดีแล้วบัดไปไปเลาะเบิ่งอีกยาย
ประมาณบ่เนาะ
สิบ่ได้เต็มถุงพายบ่มื้อนี้
พี่น้อง อืม คุณน่ะ บางทีเดี๋ยวพี่น้องฝนตกใส่ ป้าใหม่ก็ เขียวสะอุ่มดีแฮง ยายก่อนนั้น มาหมดก่อนนี่ก็ใหม่มันนี่โป่งอยู่เนาะ ฝนตกใส่ทีเดียวเท่านั้นได้เรื่องเลยพี่น้อง เอาเก็บเก็บเจ้า
เด้อ เห็นมัน
เออเอานอนเนี่ย
อืม พูนโอ้แบบงามเลยมื้อนี้ นี่ละจะมัน
มันถือฝนเนาะ
แม่น
ถือฝนแล้วล่ำหมกดีพี่น้อง
อ๋อมัน อืม อ่ะเก็บน้ำกันอีกพี่น้องเก็บเรื่อยๆอุ้ยงามเลย พูน ขาวจุนพูนเลย เอามา
หลายเนาะ
อุ้ยมื้อนี้ พูนพูนพูน หมานคักหมานคักพี่นอนนอน ดอกนึง นี่นี่นี่
นั่น
นี่ บุ้ยหมานเลยบุ้ยคือยาวถึงมา
ยาวเดี๋ยวลึก
พี่พี่พี่ทั้งพี่บอกง่ายบอกยาวเลยพี่
ไป
พูด
เอออีกัน
อุ้ย
โอ้ถือคนในเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
มามารุ่นนะครับรุ่นน้ำกันก็พอใหญ่ค้อนมั่งมันนี่
เก็บอีหลอกเก็บอีหลอก
เก็บอีรอดแล้วมันนี่ แคบๆฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูป มาบาน บุ้ย
กระหล่ำใหญ่ๆ
คักคักคักมันมันมันนี่ ไปไปรุ่นน้ำกันพี่น้องสิได้เต็มถุงผ้าบ่มัน
โอ้ยมันหลายอยู่ หาเหลือกเอาเนาะ
หาเลือกเอามันนี่
เพราะว่ามันหลายอยู่
เอาเลยละ คือได้ข้าวแกงไง อ่ะก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่นะยายเนาะ อืม อืมเก็บบ่เศร้ากัน มาพี่น้องมามามา มาเก็บลำอีหลอกคุ้มกัน
โอ้ย
โอ้ย สุดยอดเลยมันนี่ ยายก่อนเก็บบ่ท่านใจพ่อใหญ่ค้อนเก็บเองมันนี่ พูด เบ้ยตัวนี้คักเลย
อาจจะได้ลำคือคักแท้ตะเกียงหวานนี่แท้
อุ้ยบุญ ผ่านผ่านผ่านหมานเลยมันนี่หมานหมานหมาน อายาย ตัวเงาๆจะถือเอา
เอาเข้ามาใส่ถุง ถุงมาเอาถุงมาเนี่ยที่มันหัน
มันจะหักตับบ่ตัดเครื่อง นี่นี่นี่อันนึงนี่นี่นี่
บ่ตัดดอก มันบ่งาม
โอ้ยผ่านคือกันได้นี่ นี่นี่ โอ้โอ้
เนี่ยโอ้ตามกล่องซ้ำ คนไปยคอนลงไปเอาลูกลุม
โอ้ย
งามเนาะ
นี่แต่งามเลยพี่น้อง อีหลอกมันนี่นี่งาม
ใส่ใส่มามาเบิ่งอ่ะ อ่ะงามดีจัง เออ งามดูไป
งามงามงามอ่อนๆเลยมัน
โอ้จะลำงาม เอา
โอ้ย มันนี่งามขนาดได้มัน สามอัน มันนี่เก็บไปถุงหมกกระแรงเลยพี่น้อง เออ สุดยอดเลยแล้วมึง นะพี่น้องพอได้เก็บเรืออยู่ พูดนะอุ้ยบักเหงาเลยมาทั้งที่ ทั้งที่มาทั้งที่
จะลำงามเนาะ
แม่นฝนตกใจที่ละเที่ยวงาน
เดี๋ยวก่อนเป็นผู้เก็บเบิ่ง
ฝนตกใจมันละงามพี่น้องมันละเงานี่ที่ละ นี่
ฝนตกมาอีหยังกับบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกอกๆได้บาดนี้
เออ พี่พี่ มา
พักหญ้าหามีกับบ่อึด
ไปตามฤดูกาล ฝนมากก็ได้แกงอยู่อีหลอกก็ได้ พูด มา ไปเรื่อยๆ
โอ้ตามนี้ก็งามพี่น้อง อืม อวบด้วย
อืม
แบบนี้หมกเลย นั่นนี่หมกอยู่ เอามาขันยาว โอ้ยขาสั่นพี่น้อง โมได้สั่น ไม่ถึงเลย ตกขึ้นก็ยาวอยู่เลย
มามาพี่น้อง โอ้ยเกิดในพระราชหิน
โอ้ยเดี๋ยวลกหัวมันน่ะขึ้นมาเอาไว้หัวมันน่ะ
อืม ฟังไว้คือเก่าว่าเป็นหยัง โอ้หัวมันหลายตัวนี้นี่ หัวมันฟังไว้ นี่ ฟังไว้คือเก่า ยอดหนึ่ง อืม
เอาเนี่ยลำนี้ลำนี้เอาเนี่ยก็ยังมันหมกอยู่
สาม นี่บ่
เออ
บ่บ่เอาดอกหลายอยู่ รุ่นนี้บืด
นี่พี่น้องเฮ็ดก่อนขึ้นมาถึงสูงเฮ็ดขาสูงหักในนี่คุณ
เฮ้ยหมอฮักเคยเก็บมั้
นี่สิหัน
มันที่เป็นผัก ยอดอวบเลย โอ้ อวบอยู่อวบอยู่ มาสิพาไปเอายอดใหญ่บ้าน ลำงามแห้งนั่น พูน อวบเลยพี่น้อง อวบมากๆมา หลายเติบเลยเนี่ย ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอมาก ที่ฉันรู้ไว้แท้ คำอีดอกแบบนี้ นี่นี่ มาเบิ่งนี่หมาพี่น้องว่าหมาอีหยัง โอ้น้ำปัก นี่นี่พี่น้องว่าหมาอีหยัง เด้อเด้อ นี่พ่อที่แมนให้เบิ่ง
หมกเกีย
ฮะ
หมักเกีย
ยังยังเกาะ
หมักเกียได้นั่น
แม่นบ่แม่นไหน เป็นยังไง ได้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 
หมักเกีย
บ่แม่นหมักเกลือให้แม่นหมักหยัง
หมักเกลือแล้วเนาะ
ฮะ
หมักเกลือ ใช้ลำอีดอกไง
หมากหยังพี่น้อง เดี๋ยวเด้อหมากเกลือมันจะเป็นขวด
ไปเรื่อยๆเนาะ กินไปเลย
นี่ละหมากขี้หนูใหญ่
กินได้อยู่บ่
โอ้ยกินเมียง อืมพี่น้องมองไกลๆนี่มันสิฝาด รสชาติมันสิฝาดหมากขี้หนูใหญ่กินเมียงอุ้ยแซ่บเลย อืมนี่แกน เนื้ออ่อนพอดีกินเลย อืม ลองชิมมั้ง มามา ที่พาไปเอาอีกรอบอีก
อันนี้ อันนี้นั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้มันอยู่ข้างกองใหม่หน่อย
โอ้ย โอ้ยบ่เห็นหรอกตรงนี้บ่เห็น มามา สี่ตัวนี้ข้างใน งามเลย สุดยอดเลย บ่ไร
ไปเด ไปเบิ่งอีหลายอยู่พี่น้องอีหลายแบบมันเป็นนาน
เลย
อู้ยคือลำงามเลย
อีหลอกยังคือพันใหญ่คักเนาะ
ฮะ
ฮะ อีหลอกยังคือพันใหญ่คัก มาพี่น้อง นี่ ในถุงก็ได้หลายเติบมันยังน้ำใหญ่ก่อนก็มีได้นี่ นี่ของพ่อใหญ่ก้อนของยายก่อนก็มี นี่มาพ่อบาน โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามคักอีหลอก พูน โอ้ย พ่อแกงแล้ว
แกงสีหาลำก็อิ่มตัวนี้
แม่น
ไปหาต่อ
มากินงูใหญ่ นี่ละมากินงูใหญ่เอาไปกินเหนียง อืม ปลา
ปลาที่กินได้
ปลาแทบเนาะมากินเหนียงเนาะคล้ายๆ ปลาปลาคล้ายๆมาอัน มักเนี้ยเนาะ
มันจ่องบ่ มาจ่อง ย่าง
อ่ะ อ่ะลกเรื่อยๆลกเรื่อยๆ เฮ้ย โอเค ไปไล่เธอไปได้พี่น้อง ก็บ่ได้ทายกันนี่
อ่ะ
พูดนี่พูด พูดเดี๋ยวเห็นพูดกันนี่นั่นดิ โอ้แค่นี้เดี๋ยวเห็นหลาย หลายเติบเยอะแค่แต่ว่าน้ำก็หลาย
ส่วนน้ำหลาย
ก็ได้เก็บอยู่มันนี่ หลายจังหวัดก่อนเนาะ
มื้ออื่นมื้อหื้อสิไปเบิ่งคอนเฮ็ดอยู่พี่น้องถ้ามันแตกตุ่ม
ถ้าเฮ็ดออกบ่ยาย
อืมถ้าเฮ็ดเฮ็ดบดออก
โอ้จะหนีงามอยู่นี่
แถวบ้านแถวหน้าจะรวยแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นสิไปอัน เบิ่งเฮ็ดอันนี้ก่อนก่อน เฮ็ดแกเฮ็ดวันเพิ่งหอมก่อน
พูน นี่มันมีโค้งไม่หัน แล้วนี่มันออกช่วยออก อู้
ลำนี่งามแฮง
อยู่ในหมองสั้นๆเลยพี่น้อง ตายตายตาย อุ้ยลกมาพูนะบักเงาหนึ่งพู
โอ้ย
ลกมาหันในสาม สามอันหนึ่งที่พ่อเกลือเลย
อีกลำหนึ่ง อืมนี่
โอ้ยโอ้ยบ่เห็น โอ้ย พูน งามงามงาม
ไปขึ้นไปถึงมัน โอ้ยลำ แบบยาวเลยพี่น้อง นะ งามแฮง ตามอีหลอก ไปยก่อนกับไปทางไหนบุนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนห้าก็บ่เห็น แยกกันมาเลยพี่น้อง โอ้ยโลกขึ้นบางอย่างจน โอ้ย ขาดซ้ำ โอ้ยงามงามแฮะ เอาเก็บรถเอาไปยังก่อน พอได้เกียงอยู่ดอกเนาะ ได้ไล่เสือบอยู่
เติบอยู่กำลังมาพอกันนี่
นั่นไง
มีของพญาคอนหลายเติบเป็นของยายก่อนอีก
ย่างแยกกันหัน
เฮ็ดก่อนหุ่นหมอ
พูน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 มันอยู่ทั้งพูนเอาย่างมาหอดซื่อๆ นี่หลายอยู่ทั้งพูน
โอ้ทำไข่อยู่นี่เนาะ
อืม
กูบักเหงาเลย
ทำยาวๆเลย
โอ้ ยาก
พอพอพอ
ยังกดเลย
เป็นคนฟันใหม่ เอออีหยัง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตาในเขา หาไปเรื่อยๆหากลับแล้วมัน ก็ไปแกงอยู่ ยังเสียงคน ไปจอมหากินหาอยากคือกัน บ่ทันหลายเท่าปีกายกันใด เก็บผักสาบบ่เก็บกันนะ มันเหนียวผักสาบบ่ หาผักสาบมันมองเคยเก็บนี่ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้ โอ้จนมันมีผักสาบบ่แม่นตัวนี้
ล่ะ
นี่ตัวหนึ่ง นู่นทางหน่อย เอามีเอามีดก้นเอาพี่น้อง
มาหาอีหลอกมาฟอกไว้กินนู่น
มีดก็บ่ได้มาเอาเสียงบ่ได้มาเนาะนี่ดิตัวหนึ่งนะ
นั่นเองนั่นเองตัวนี้ โอ้ย
เอามีดก้นเอาก็ได้บ้านพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาบ้าง
เดี๋ยว
อู้สอง
สองขวดสองตัวนี้
อืมมืออื่นจะมาคุดจีนู่นนะเนาะ
เนี่ยเขาที่ไปหาเห็ด
ไม่ว่า
เสียงเบิ่งกันสาม
นั่นนั่นนั่นสาม
สี่ตัวละ
สี่แล้วมั้ง
อันเข้าได้ก็ไปเนาะ
อืม
ไปหาเห็ดแล้ว สิเอาหาทางใดเนี่ยฝนตกมาไม่ตัวแนวหาดิพี่น้อง
นั่นนี่สี่
นี่สี่ สี่แม่นี่บ่
นั่นเบิ่งเบิ่งที่หลังนี่
ห้าห้า
ห้าเบิ่งเบิ่ง
ห้าแล้วพี่น้อง ขนาดเอามีดได้นี่
มีขุดเอาเนาะ
อืม เสียมบ่มีบ่ได้เอามาเสียม เอาสิเอา แทงเบิ่ง
ขุดขึ้นมาอีกเบิ่ง
เบิดแล้ว
มันออก
หาตัว หวยบ่ใหญ่ปานใดนี่ นั่นไปเบิ่ง
โอ้ยตื่นตื่นหนึ่งนี่พามาพี่น้องมาเบิ่งควายนี่ ควายบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ขุดที่นู่นมวนแล้วบาดนี่
โอ้ นี่ก็แนวหาเนาะ
ครับ คน
โอ้นี่มันเป็นต้นลำดวนนี่นี่นี่นั่นน่ะต้นลำดวนอยู่หั่น
ฝนตก
ต้น
มาแล้วบ่อึดบาดนี่ ที่นู่น
ไปเบิ่งในป่าม่วงก็ ป่าที่หใหญ่ไม่ลง
โอ้ยนี่ควายมันควายบักใหญ่เติบเป็น
อ๋อ นี่พี่น้อง
นี่ลักษณะควายที่นู่น ยายกวนอมีขุดเบิ่ง
นี่พุดเอา
มาหามาหาอีหลอกไม่เห็นหนึ่งขุดอดบ่ได้เห็นไหม
พุดแล้ว
ยายว่าอมีดมาเบิ่งพญายควานเห็นไหม คอยสิขุดเบิ่ง คือควายใหญ่แท้แต่ยักษ์ตัวมันสิมียักษ์ตัว
แต่ว่าขุดที่โน่นกับปานนั้นอยากไปหาเห็ดกับปานนั้นเนี่ยป่าน นี่ดิ
พี่กายควายละลอยก็มีด้วยเนาะ
เออ
ควายละลอยก็มี
โอ้ หวังเลย จะเนี่ยอยากไปหา
เฮ็ดมันก็ออกว่าท่านหลายปานใดเนาะนั่นนี่นั่นนี่นี่ตัวนึงนั่นน่ะเห็นบ่
เบื้องเขาเจ้ากันนี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเบื้อง เพิ่นกันเนาะ เบื้องในคลิปเพิ่นก็หูดอกว่าหลายบ่หลาย หลายเฮาก็มาคนที่นู่น
รุดมันอยู่ด้วย
นี่
ตัวนึงอ่ะ
ตัวนึง
เฮ้อควายใหญ่ๆมันสิมีจักตัว เอาพุดอีกมั้ย เดี๋ยวว่าเพิ่นนี่อยู่บ่เลิกเนาะ
อืม อืม
ตัวเดียวบ่
บ่บ่ให้มันตัวเดียวดอกเห็ดนะ
เนาะ
อืม
หัวใหญ่ปาน เห็นหูบ่นั่นดิ
นี่ดิ
สอง
สอง นี่ดินี่ดิเกียบซับ
เอานั่นนั่นนั่น สาม
สาม อืมเนาะหันนี่นะหาตัว
ควายบักใหญ่นี่เนาะ
อืม ที่เบิ่งอยู่ห้องหันบ่มีหวยบ่ นี่ดิมันเป็นบ้านลงไปอยู่นี่นี่นี่
เออเอากุดดิล่ะ
นี่ดินี่ดินี่
นั่นนี่สี่ ตัวที่สี่น่ะ
สี่เลยพี่น้องนี่สี่ตัวแล้ว โอ้ยมีเอามีดก้นกับสีได้พวก ไปแกงใส่อีหลอกอยู่ได้นี่
มีอีกบ่ นั่นห้า
นี่หา หาแล้ว นี่ดินี่ดินี่ดิ
ใช่ละหก
นี่ดิ นี่ นี่ หกตัว โอ้ย
เอามาเช็คดู
ไปหาขุดอยู่ป่าห่วง มึงลงบ่ กินหนใหญ่
แม่นบ่บ่แม่น
ใส่
หมดแล้วบ่
มันต้องมีวันมันเนี่ย โอ้เอาเสียมขุดอ่อนขุดก็ได้ตัวนี้
มันดิน บ่แก่นเนาะมันเป็นโพเพ
อืม หมดแล้ว
บ่ได้บ่
ไปไปเอาทำไม
มาเบิ่งควายนี่บัด ไปบ่ล่ะ
ไปที่จังหวัดกวนกวนกวน
นี่คือกกดวน นี่คือคือ นี่
ไปหามันไป
นี่นี่
ไป
นี่
โอ้นี่
เออแม่นอยู่บ่
นี่นะ นี่แหละ ไว้ที่นู่นนะ
ถ้าควายหลายนี่
งานอยู่หันยัง
ขุดซอยกันเนี่ยสองสาม คนข้าวเดียวเนาะลอย เป็นพันคนแล้วข้าวเดียว สามคนขุด
นี่ดิมันเป็นหวัดนี่เห็นบ่นี่มันเป็นหวัดลงไป
นั่น
เอาเตรียมขุดโอกมีดขุดก็ได้ บดีคือเตรียมมาได้แล้วนะ นั่นมันมีเนี่ย
ลงแล้วบานที่โน่นน่าจะรวย
กำลังเนาะ
มั่ง
หมูเขากินจนขี้ขานกินพี่น้องเอ้ย มันกำลังพ้นคือวานล่ะ
แม่น แม่นอยู่บ่
ไป
เออ
นี่ดิ นี่
ตื่นได้เนาะอยู่นี่เนาะ
อืม
เท่าไหร่โตคน
เนาะมันจะเห็น
พอที่นู่นน่าเนาะ
ไปกินนู่นเป็นหวันอยู่ เดี๋ยวก็เห็นตัวมัน โอ้ยขอซับเดี๋ยวตัวนี้ โอ้ว่าแมน
โมแมน นั่นเอง
นี่ดิ เห็นแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นั่นสองตัวนี้
สอง อ่ะ
นั่น
พี่นนท์ขังเนาะ
แมน
เป็นกินนุ่งแดงบ่ อ่ะหากินนุ่งไปใส่แกงเขา
เบิดแล้วบ่
เด็
นี่สาม
สาม
ควายนี่บ่ใหญ่ปานใดคือสิบ่หลาย
โอ้ยคนละสี่สิบห้าสิบตัว นี่มองแล้วมันนี่ใส่มันหันเฮ้ย
นี่ดิ
นี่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 
สี่
สี่ เดี๋ยว
มีอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกบ้านไหนอยู่
เห็นตัวมันอยู่
นี่
ทุน
นี่
หา
นี่ หาเนาะ
คุยละทีละหาไข่เด้
เนาะ
เบิดบ่
เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน มันมีหากไหม อืม หากไหม นี่หก
อืมหก
มาสิบไดมาหากินโน่นนี่มาย่างกายมาเห็นทีเลยพี่น้อง
เห็นแบบบังเอิญเนาะ
อืม
เบิดแล้วละ
เมื่อแล้วหกตัว
ถมไปซะถมถมถม
ว่าไปหามึงอีกก่อน
เอา
พี่น้อง มาเบิ่งควายนี้ยายกรขุดไว้ ขุดไว้เขายายกรมาถ่ายเบิ่งนี่ห้องแก้วพุ่นน่ะยุ่ยะยุ่ยะพุ่นมีบางหันเฮาชุดชุดสองควายเนาะ
แม่น
นี่ควายนี่ให้พี่น้องพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นแดงอยู่
เอาเอาเอามันดูดลงไปเรื่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไปเดียวได้นี่ สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่สิบแปดตัวเลยพี่น้อง เอาใส่ถุงไว้ก่อน สามขวยได้นี่น้อง สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบพอดี
ยี่สิบตัว เนี่ยเพราะว่ายายกรกลให้พี่ยายกร มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่
เบิด
นี่สิล่ะ ที่นู่นสามหนึ่งเด้อนี่ สามสามขวยเขากลหัน
อืม
อ่ะกลอีกเนาะ หาอีกก้อนพี่น้อง อันนี้ขวยน่ะบอกง่ายนะคุณ
ใช่ล่ะ
อันนี้บอกง่ายนะคุณ
เอาไปกวนบ่
ไปก่อนก่อนก่อน อ่ะพี่น้อง นี่ละเยอะยอด เอามาพา หาอีหลอกก็ได้แกงอยู่พี่น้องนี่ ได้เติบอยู่เนาะ ได้บอกหลายหนึ่งพี่น้อง บานนี้มาพอก็กินนวลบานนี้ บ่ได้ถือเสียมมาก็เอามีดแล้วกลนพี่น้องนี่ สามขวยมันสิล่ะ สามขวยได้นี่ ไปเกียงใส่อีหลอกเนาะ
แม่นพอดีเลย
บ่เสียมบ่ได้เอามาพี่น้องตั้งใจว่าสิมาเอาแต่อีหลอกนะ กินนวลก็ลงแล้วนะพี่น้องฝนตกมาบื้อแต่สิหากินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถาเบิ่งก่อนอันว่าอันทั้งบนทดีเพิ่นได้เฮ็ดหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะหันได้หลาย ยายก่อนก็สิไปหาเฮ็ดละมื้ออื่น หันบ่เพิ่นบ่ได้หลายก็สิไปหาคุณกินนวลเนาะ
แม่น มาหาขุดจีนูนตัว
อืม
จีนูนลงล่ะ
ไปถุงก่อน กำลังลงที่โน่นน่ะ ข้างเอื้อนน่ะกินจนเพิ่นขี้ขานกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อาสิไว้กำลังฝนตก ครั้งแรกเลยนะฝนตกนี่ ฟังตกมาเด็ดสองมื้อสามมื้อเนาะ แล้วไปเบิ่งเฮ็ดบดกับปานนั้นพี่น้องยามเฮ็ดบดออกนะ เพราะว่าฝนตกอันงวดแรกเฮ็ดบดสิออก สิไปทางใดเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ใส่ถุงไว้ก่อน มีหลอกก็ได้หลายเติบอยู่
แต่ฝนตกมาบ่อึดแต่แนว อยู่แนวกินเนาะ
แม่น
พอได้กินอยู่
ตกมาอีกกันโอ้ยเฮ็ดน่าสิรวยก็สิออกไปดอกพี่น้องเอ้ยก็สิไปหาหลอกบางอีดอกยามมันหลายหมู่กัน เฮ็ดเผิงแดงล้างแตกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องงามๆเนาะ เอา ลาพี่ได้น้องกลับบ้านละมัน หาเคียงอีหลอกกินก่อน คลิปนี้ก็ หาอีหลอกกับมันอยู่พี่น้อง อีทุดิธุระเนาะจ้ะมาสายๆแต่พอได้กินได้อยากอยู่กินนู่นก็ได้กำหนึ่งนี่ล่ะพอได้แกงใส่ บ่ได้เอาเสียมมานำเอามีดขุดเอามาเพิ่งเอิญพี่น้องเพิ่งเอิญเห็นฝอยพอดีนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง ถ้ารุ่นเบิ่งว่ายายกรสิไปหาเฮ็ดคือสิไปหยังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งเหตุการณ์กันพี่น้องมื้ออื่นยังสิว่ากันใหม่เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณในหลายๆจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ